ไอ้สุงแบดแซดยังบอยอันนี้ เฮียนัทเฮียนัทแชทยังบอยแซดยังบอยแชทยังบอยแชทยังบอยแซดยังบอย ลิ้นไม่ชัดพูดไม่ชัดเดี๋ยวการลิ้นขาดแล้ว กินลูกอมจุบจุบ เผ็ดที่หมายเลยเออ กินชาดีกว่า ว้าวว้าวว้าว ชาดำ ดีกว่าหมอยดำๆอีกด้วยซ้ำ ส่งยังแบนแซดยังบอย เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยส่งยังแบนแซดยังบอย ถ้าเป็นอิสลามก็เป็นผู้พันเซนเดอร์ไปเลยนะครับอิสลามก็กินไก่กันอยู่นะครับผมก็ไม่ใช่อิสลามผมเป็นพุทธ ศาสนาคริสตชนนะครับแล้วก็มีเอเมนเป็นหลักนะครับเอเมนกับสาธุนะครับเอเมนก็คือหนึ่งเดียวของจักรวาลก็คือ พระแห่งจักรวาลก็คือพระเยซูและพระบิดาที่อยู่เหนือจักรวาลส่วนพระที่ใหญ่ที่สุดก็คือพระในโลกมนุษย์และก็ มีความรู้ทั่วจักรวาลคือ พระพุทธเจ้าหลวงโกเมศ <laughs> ผู้หญิงทั้งหลายอ่ะ บอกว่าไง ผู้ชายดีอยู่ไหน เดี๋ยวกูไม่ได้หลุกหลิกอะไรขนาดนั้นหรอกกูแค่อยากรู้ว่าผู้หญิงดีๆก็อยู่ไหนวะ เราอยากรู้เหมือนกันผู้หญิงดีๆก็อยู่ไหนวะ นั่นแหละ สูบบุหรี่กันไหม เดี๋ยวเป่าให้ดู เป่ากันไหม เห็นพูดกันจังเลยผู้ชายดีๆอยู่ไหน เป็นไรอ่ะมองคุยอะไรเปล่า ด่ายัดแม่ให้ดูนะ ยัดพ่อมึง เดี๋ยวคอยดูมายัดตูดพ่อมึงยัดตูดพ่อมึงก่อนพ่อมึงมาล่อตูดให้กูเดี๋ยวกูจะยัดให้ดู ถ้ามึงไม่เอา เคยมึงเคยหรือว่า ทวารเบามาให้กูนะกูจะยัดตูดพ่อมึงเลยไอ้พวกนี้ ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะแต่ว่า ให้เราเล่นเฉยๆเว้ยบริหารร่างกายฟอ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  ฟอฟอฟอนี่ไม่ได้แบดบอยแค่ทำคอนเทนต์นะครับ ฟังไม่ได้ก็ออกไปฟังได้ก็อยู่ แต่ว่าอย่าไป อยู่ในคลิปนะครับอย่าไปอยู่ในคลิปของคนอื่นนะครับ ก็อยู่ในคลิปของเรานะครับแล้วก็อยู่ใน sub ของเรานะครับ subscribe นะครับนี่ผมจะพูดให้สนุกสนุกเลย ไม่หล่อไม่รวยมีควยเลยป่ะ ผู้ชายดีอ่ะ ก็มามักมาพร้อมกับความจนจะเอาป่ะล่ะ มองควยเลยวะสันควยสักหน่อยไหม เดี๋ยวสันปลายควยนะ สันปลายควยอย่างเงี้ย เนี่ยแหละ เขาเรียกว่าแบดบอยจริงถ้าเย็ดคนไม่ชอบเราอะ เป่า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 อ่ะเป่ากุ๊ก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 กูมันโอ้โหยีนเด่นเนี่ยกันจริงๆเลย ยีนเด่นเกินยีนเด่นผู้ชายเกินผู้ชายเลยทำไมยุกยิกยุกยิกแค่นี้ เอา ดูนมซะหน่อยนมเด้งเด้งดึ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 งคือ กูอะ ขุนแผนแสนสะท้าน เป็น gentleman ไม่ใช่ nice guy แต่ชมมากก็ไม่ดีนะตัวเองอะ ชมน้องรักสาวๆตัวเอง เหล่งเต้าดีกว่าเหล่งเต้าเล่งเต้าเลย เหล่งเต้าหรืออื้อตึกกึ่งกึ่งติ้ง รวยไหมล่ะรวยไหมล่ะ ผู้ชายดีๆมักมาพร้อมกับความจนเว้ย จะเอาปะล่ะคนที่ด่าเก่งอ่ะมักรวยเสมอเว้ย รวยยัน ชาติหน้าเลยด้วยด่าเก่งอ่ะเขารวยกันชาติหน้าเลยเพราะเขาด่าเป็นคอนเทนต์ไง กูไม่รู้จะทำยังไงแล้วจะด่ายังไงก็ไม่รู้จะด่ายังไงผมไม่ใช่สายด่าเลยผมเป็นสาย ชอบด่าหมามากกว่าแต่ไม่ใช่ด่าคน ด่าหมาคือหมามันชอบเยี่ยวแถวเนี้ยเยี่ยวแถวเนี้ยเปียกเปียกเปียกปอนหมดเลย เนี่ยแหละ สาธุการไม่หังลาลาลา โอ้ยกูไม่ได้ใช่แบดบอยนี่หว่ากูเป็นคนแบบยิกยิกบอยนี่หว่ายิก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 บอยคือยิกหมาเตะหมา ก่อทรงแบดเซตอย่างบอยแสต้องเล่นเซตอย่างบอย จะเอาป่ะล่ะควยอ่ะ ไม่หล่อไม่รวยไม่มีควยอะไรเลยอ่ะอยู่กันได้ยังไงวะ อยู่กันได้แบบ พอกินหอยนะกินหอยแค่นั้นนะ นี่อ่ะแบบเลสเบี้ยนใช่ไหม เลสเบี้ยนซึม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 แบบ มาซี่ซี่ใช่ไหมซี่ซี่ซี่ถูถูกันนะถูถูกัน เอาไอ้ หอยขาดเลย ถูถูถูซี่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 จนพ่อมาบอกว่า ลูกพ่อจะนอนนะลูก พ่อไม่ใช่แบดบอยนะลูกแต่พ่อจะนอนนะลูก เพราะว่าลูกกับ ผัวลูกที่เป็นผู้หญิงอะ <laughs> กำลังซี่กันอยู่ ที่อยู่เสียงดังใส่พ่อเนี่ยพ่อไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะพ่อจะนอนแล้วนะลูกเออพ่อมาเห็นอย่างนี้พ่ออุจจาตามาแล้วลูกเอาเคยซี่กันอย่างนี้ ตาใต้เคยไปว่าปีครับ <laughs> เอาเนี่ยดูไข่ผมไหมดูไข่ผมไหมผมไข่ใหญ่นะครับ <laughs> ล้อเล่นอุจจาตาเกินไม่เอาเขาเรียกว่าอย่างนี้เลยโอ้ไข่เท่าแขน จริงไม่จริงไม่รู้อะแต่ก็ต้องดูเอาอะถ้าเกิดมาเจอผมอะ <laughs> ไม่ได้ล่อใครครับแค่หยอกเล่นเฉยๆไม่ได้ว่าใครได้ว่าตัวเองนะถ้าแต่ควยเล็กเท่านี้